เอาละครับ หลังจากที่เราก็ได้รับรู้ไปแล้วใช่ไหมครับว่ารับรู้จากไลน์นะ ว่าสีวันนี้ที่เป็นมงคลก็คือสีฟ้าสีม่วงและสีขาวใช่ไหมครับแล้วก็รู้แล้วว่าเวลาดีสำหรับวันนี้เนี่ยก็คือเก้าโมงถึงสิบโมงห้าสิบเก้าแล้วก็บ่ายสามโมงถึง หกโมงห้าสิบเก้าไปแล้วใช่ไหมครับรู้สีดี นะฮะรู้สีมงคลนะฮะแล้วก็เวลามงคลแล้ว แล้วก็หลังจากที่ ทุกท่านได้รู้ข้อมูลเพิ่มเติมในเรื่องของ placebo effect นะฮะหรือว่ายาหลอก ว่า นอกจาก ยาหลอกนั้นเนี่ยจะมีผลทางจิตใจนะฮะหรือคิดไปเองแล้วเนี่ยมันก็มีผลต่อร่างกายเหมือนกันนะฮะทำให้สมองทำงานเปลี่ยนแปลงไปนะฮะทำให้สมองหรือว่าร่างกายเนี่ยหลั่งสารเคมี ที่อาจจะมีผลต่อการ สื่อสื่อประสาท แล้วนอกจากนั้นนะครับก็ยังรู้จากใน Facebook เพิ่มเติมอีกสำหรับในวันนี้นะฮะว่า แม้ว่าคนที่ ได้รับยาหลอก รู้ทั้งรู้ครับว่า ยาที่กำลังกินอยู่เนี่ยนะคือยาหลอกคือหมอสั่งไง หมอสั่งบอกโอเคเดี๋ยวสั่งยาให้นะแต่ยาเนี่ยเป็นยาหลอกนะเป็นยาแป้งนะไม่ได้มีตัวยาอะไรนะแต่ก็ขอให้ทานเถอะนะ ทานโดสเซจเป็นยังไงก็แล้วแต่หลังอาหารก่อนอาหารวันละกี่ครั้งก็แล้วแต่ก็ขอให้ทานเถอะ ทั้งทั้งที่รู้นะครับว่าเป็นยาหลอกแต่ผลการ วิจัยหรือว่าผลการทดลองเนี่ยนะฮะจากอาสาสมัครเนี่ย ทำให้มีความรู้สึกว่า เออผลดีขึ้นครับ คนอีกครั้งหนึ่งนะฮะแม้ว่ากำลังรู้ว่าตัวเองกำลังจะกินยาหลอก ก็ทำให้เกิดผลดี ขึ้น โดยที่ไม่รู้ว่าเกิดขึ้นได้อย่างไรแต่ว่าผลดีนั้นเนี่ยอาจจะไม่เกิดมากเท่ากับ ยาจริงๆนะฮะหรือว่าในกรณีที่เป็นยาหลอกแต่ไม่รู้นะฮะแต่แม้กระทั่งรู้ก็ยังเกิดผลแต่น้อยลงหน่อยเอานะครับ อันนั้นเนี่ยคลิปนี้ผมก็เลยจะมาชวนวิเคราะห์เรื่องนี้ทำให้ผมแบบพยายามคิดเชื่อมโยงระหว่าง placebo effect ผลการทดลองต่างๆกับการที่เราจะนำสีมงคลเวลามงคลไปใช้มันจะเกี่ยวกันยังไงอ่านะครับผมมองออกเป็น แบ่งออกเป็นห้า ห้า pattern ห้าแบบแผนด้วยกันครับ เรียงลำดับตาม ผลที่เกิดมากที่สุดนะครับอ่า อันดับหนึ่งเลยนะฮะก็คือ ยาที่รับประทานเนี่ยเป็นยาที่มีตัวยาจริง นะครับ และ เราก็มีความเชื่อว่ายาเนี้ยได้ผลจริง นะฮะ แล้วเราก็เลยทานยานี้ นะอันนี้จะได้ผลมากที่สุดเลยใช่ไหมครับเพราะว่า ผลที่เกิดนั้นเกิดจากตัวยานะไปทำการเปลี่ยนแปลง เรารู้ด้วยว่ายาเนี้ยนะฮะมีผลมีสรรพคุณอย่างไรนะฮะเราอ่านนะฮะในฉลาก แล้วเราดังนั้นจิตใจเราก็รับรู้ไปด้วย ดังนั้นก็เกิดการเปลี่ยนแปลงทางจิตใจด้วยนะ เกิดตัวยามีผลจริงๆด้วยทำให้ รักษาได้ดีที่สุดเอางี้แล้วกัน นะก็เปรียบเสมือน เปรียบเสมือนเคสแรกนะครับก็คือคือมาในเรื่องของสีมงคลและเวลามงคลเนี่ยนะครับเปรียบเสมือนว่าสีมงคลเนี่ยมีจริงในโลก เวลามงคลนี่ก็มีจริงนะครับการที่บอกว่าเออวันนี้ สีฟ้า สีม่วงสีขาวแล้วจะโชคดี มีจริงในโลก เวลาอย่างที่ว่าเมื่อกี้นะฮะเก้าโมงถึงสิบเอ็ดโมงหักหนึ่งนาทีและบ่ายสามโมงถึงหนึ่งทุ่มหักหนึ่งนาทีเนี่ยนะเป็นเวลาที่ดีจริง นะผมไม่รู้ละจักรวาลจัดสรรหรืออะไรก็แล้วแต่ ของนี้มีจริงและเราก็มีความเชื่อด้วยนะครับอ่าฟังคลิปเสร็จปั๊บนะโอ้เฮ้ยมันคงจะดีจริงเว้ย เคสเนี่ยครับ จะทำให้เราดำเนินชีวิตในวันนี้ผมว่าได้อย่างได้อย่างดีที่สุดคือพูดง่ายๆทั้งเก่งและเฮง นะฮะอ่า เคสที่สอง กลับมาที่เรื่องยาหลอกนะครับ <coughs> ยานี้มีตัวยาจริง นะอันนี้แบบเรียกว่า ได้ผลน้อยลงมานิดนึงนะฮะเป็นอันดับสองนะฮะลองอ่าลองนางงามอันดับหนึ่งนะครับ <coughs> อันดับสองก็คือยานี้มีตัวยาจริง แต่เราไม่มีความเชื่อในยานี้ เรารับประทานเข้าไปนะฮะยานี้เกิดผลในเชิงกายภาพล้วนๆอย่างเดียวเลย นะ ก็ได้แก่เช่นเราเห็นยาเม็ดหนึ่งนะฮะแล้วเราก็ไม่รู้อันนี้อันนี้พาราเปล่าวะเนี่ย เอ้ยอันนี้มันสรรพคุณเป็นอะไรวะเนี่ยแต่ตอนนี้ปวดหัวนะ ไม่รู้ว่ายาอะไรล่ะน่าจะอาจจะใช้พารานะแต่ก็ไม่เชื่อมั่นไม่เชื่อถือเท่าไหร่เอากินไปแล้วกันว่ายังไงก็ไม่ตายเผื่อมันให้ใช้พาราขึ้นมามันจะได้หาย กินไปทั้งนั้นที่ไม่มีความเชื่อนะก็ปรากฏว่าไอยานี่มันก็ทำปฏิกิริยาใช่ไหมเกิดผลอันนี้ก็เรียกว่าอ่าช่วยช่วยเหลืออาการได้ระดับหนึ่งเป็นระดับสอง เปรียบเทียบเหมือนกับว่า เรื่องของสีมงคลมีจริงครับ คือตัวยาไง เวลามงคลมีจริงคือมีตัวยาจริงไงนะฮะแต่เราไม่เชื่อ นะ ไม่เชื่อแต่ว่าเราก็ทำอ่ะเอา นะดูคลิปแล้วก็บอกว่าเออวันนี้สีนี้ดีเราก็อ่ะใส่สีนี้ไม่ได้เชื่อถืออะไรหรอกใส่ใส่ไปงั้นแหละคือว่าขี้เกียจเลือกขี้เกียจเลือกเสื้อผ้าเอามันตามเนี้ย แต่ไม่คิดว่ามันดีจริงแต่ในความเป็นจริงแล้วมันมีอยู่จริง อันนี้ก็จะทำให้เกิดผลดีในระดับสองนะครับ ระดับสามนะครับ ระดับสามกลับไปที่ตัวที่ตัวยา ตัวยา ตัวยานั้นไม่มี ไม่มีตัวยาเป็นยาหลอกนะฮะ แล้วว่าแต่เรามีความเชื่อครับว่าเออเฮ้ยยาเนี้ยมันจะส่งผลที่ดี ดังนั้นเราก็รับประทานยานี้ไปก็เกิด placebo effect ที่ผมเคยเล่าให้ฟังนะครับว่า ใจอาจจะลำเอียงไปว่าเกิดผลดีกินยาแล้วอาการดีขึ้นหรือบวกกันที่สองนะครับ ในทางจิตวิทยาแล้วพอกินไปแล้วมีความมั่นใจครับนะฮะ จิตใจดีขึ้นก็เออ เห็นผลเห็นผลดีขึ้น และอันที่สามครับเกิดการเปลี่ยนแปลงในเชิงกายภาพจริงอย่างที่บอกครับเช่นในกรณีที่ ที่คนเป็นพาร์กินสันนะฮะพอได้รับยาหลอกแล้วไปสแกน เอ็ม อาร์ ไอ แล้วปรากฏว่าเออสมองมันเปลี่ยนรูปแบบการทำงานทำให้อาการพาร์กินสันดีขึ้น หรือแม้กระทั่ง การที่แบบเออได้รับมอร์ฟีนปลอมหลอกพูดง่ายๆนะฮะแล้วร่างกายผลิตสารเคมีขึ้นมาโดยตัวเองนะฮะเพื่อที่จะ สกัดกั้นการสื่อประสาทความเจ็บปวด อ่านี่ก็คือว่า ความเชื่อทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในเชิงกายภาพร่างกายแล้วทำให้เกิดผลดีขึ้นจริงซึ่งอาจจะไม่ดีเท่ากับสองเคสแรกก็เรียกว่าเป็นระดับสามใช่ไหมครับเคสนี้ถ้าเปรียบเทียบกับการสีมงคลกับเ, เวลามงคลก็เปรียบเสมือนว่า ไม่มีอยู่จริงในโลกนี้ครับนะฮะ สีดีสีมงคลไม่มีอยู่จริงเวลามงคลไม่มีอยู่จริงครับมันอุปโลกขึ้นมาแต่พอเราฟังคลิปแล้วเราก็โอเค เชื่อวะ เชื่อว่า สีนี้เป็นมงคล เวลานี้เป็นมงคลนะปฏิบัติตามสีและเวลานั้นเกิด placebo effect ขึ้นมาเองครับนะฮะคือร่างกายอาจจะลำเอียงเอ้ยจิตใจอาจจะลำเอียงคิดไปเองหรือจิตใจเราอาจจะแบบเออมีความคึกมีความแบบแข็งแรงนะฮะทำให้ดำเนินชีวิตแล้วดี และอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในเชิงกายภาพนะครับร่างกายมีความเชื่อดีอาจจะผลิตฮอร์โมนออกมาได้ดีอาจจะนะมี สารสารหลั่งสารเคมีในร่างกายนะฮะมีการเปลี่ยนแปลงในเชิงกายภาพแล้วทำให้เรามีศักยภาพดีขึ้นอ่าก็จะเกิดผลขึ้นมาเหมือนกันนะฮะผลดีนะฮะในระดับสาม ระดับสี่เป็นไงครับระดับสี่ก็เป็นว่า <coughs> ยาก็เป็นยาหลอก นะครับแล้วก็รู้ทั้งรู้ด้วยว่ายานี้ไม่มีผลอะไร นะฮะแต่ก็ทำทำมันไปอย่างนั้นนะ นะฮะ ซึ่งก็เกิดผลเหมือนกันนะจำได้ใช่ไหมครับ ให้ยาหลอกแล้วบอกว่าเอออันนี้เป็นยายาหลอกแล้วเป็นยาแป้งนะไม่ได้มีไม่ได้มีเอ่อ ฤทธิ์อะไรนะแต่ก็กินกินไปเถอะก็เกิดผลเหมือนกันเกิดผลน้อยหน่อยอย่างที่ผมยกตัวอย่างตอนแรกเลย อันนี้ถ้าถ้ามาเปรียบเทียบในเรื่องของสีมงคลและเวลามงคลก็จะได้ประมาณนี้ไหมครับว่า สีมงคลไม่มีอยู่จริงสีใดดีกว่าสีใดในวันหนึ่งหนึ่งไม่มีอยู่จริงเวลาใด ดีกว่าเวลาอื่นในวันวันหนึ่งไม่มีอยู่จริงครับ นะ สีมงคลเวลามงคลไม่มีอยู่จริงแล้วเราก็รู้ด้วยว่ามันไม่มีจริง นะ รู้ด้วยว่าที่ผมมาบอกทุกวันทุกวันเนี่ยว่าสีนี้ดีเวลานี้ดีเนี่ยไม่จริงหรอกไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อ ทั้งนั้นที่ไม่มีอยู่จริงและไม่เชื่อ แต่อาจจะเกิดผลนิดหน่อยได้เหมือนกันเหมือนดังในกรณีที่ให้ยาหลอกเราบอกด้วยว่าอันนี้เป็นยาหลอกนะคนไม่มีความเชื่อถือในยานี้แต่พอกินแล้วก็ยังเกิดผลดีขึ้น นิดหนึ่งนะครับก็เป็นในเคสที่สี่ นิดหนึ่งก็ยังดีนะครับ แต่เคสที่ห้านี่ฮะก็คือ ไม่รู้แล้ว ยาจริงยาหลอกไม่เชื่อ ยาจริงยาหลอกบอกตกลงแล้วกูไม่กินแล้วกันนะ ปฏิเสธยานี้เลยนะฮะอันนี้แน่ๆคือเกิดผลศูนย์ ร่างกายจะดีขึ้นนะอยู่ที่ภูมิคุ้มกันของตัวเองเลยนะฮะอยู่ที่เม็ดเลือดขาวเลยจะต่อสู้เชื้อโรคได้หรือเปล่าไม่มียามาช่วยไม่มีความเชื่อมาช่วยไม่มี placebo effect มาช่วยไม่มีสภาพจิตใจที่เข้มแข็งมาช่วยไม่มีการเปลี่ยนแปลงไปตามความเชื่อมาช่วยพูดง่ายๆเก่งล้วนๆไม่มีเฮงเลย นะครับ เปรียบเทียบก็เหมือน ในกรณีที่ <coughs> มามาที่ไอ้สีมงคลเวลามงคลนะครับก็เปรียบเทียบเหมือนกับว่าสีมงคลเวลามงคลไม่มีอยู่จริงครับแล้วเราก็ไม่รู้มีจริงไม่มีอยู่จริงไม่มีอยู่จริงไม่รู้ เชื่อไม่เชื่อก็ไม่รู้แต่ที่แน่ๆคือไม่ทำตามนี้ นะ วันนี้บอกสีนี้มา ไม่สนใจนะ เวลานี้ดีก็ไม่สนใจละเรียกว่าเป็นอิสระเลยเป็นนักเป็นแบบวิทยาศาสตร์เต็มตัวเลย ในกรณีในกรณีนี้ก็ได้ก็ดีเหมือนกันครับ ซึ่งผมเคยเป็นกรณีหลังนี่นะ ก็เปรียบเสมือนว่าอะไรครับ เก่งล้วนๆครับไม่มีเฮงเลยครับ เอาความสามารถตามปกติที่มีอยู่ล้วนๆ นะฮะ ไม่มีในเรื่องของ เอ่อ ความเป็นจริง ว่า ร่างกายจะมีสภาวะจิตใจที่เข้มแข็งขึ้น หรือร่างกายอาจจะมีสภาวะที่เอื้ออำนวยต่อความเชื่อนั้นปรับตัวให้เกิด ไปตามความความเชื่อนั้นไม่มีเลยไม่มีปัจจัยภายนอกเลยตัวเองล้วนๆนะครับ ผมเคยเป็นแบบที่ห้านะครับแต่พอตอนหลังเนี่ยผมมาคิดไปคิดมาแล้วก็ชวนคุยไปชวนคุยมาเนี่ยนะครับผมคิดว่าเอ๊ะทำไมเราเอาอันที่ห้าวะ นะ อันที่ห้านี่ เหนื่อยแรงนะ โดยเราเพียวๆเลยนะ ทำไมเราไม่เอา อันที่ อันที่สอง เอออันอันที่หนึ่งหรืออันที่อันที่หนึ่งหรืออันที่สามล่ะ อันที่หนึ่งอันที่สามคืออะไรครับอันดับหนึ่งเลยคือเชื่อ ในสีมงคลและเวลามงคลแล้วมันมีอยู่จริงด้วยอันนี้คืออันที่หนึ่งนะโอ้ถ้ามันมีอยู่จริงนะจะส่งผลเยอะเลย นะ แทนที่จะต้องเหนื่อยเองร้อยเปอร์เซ็นต์อาจจะแบบว่าเก่งเองสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มี ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ มาเป็นตัวช่วยนะครับ หรือเป็นอันที่สามลำดับสาม นั่นก็คือ นั่นก็คือเราเชื่อคือสรุปแล้วถ้าเราเชื่อแล้วทำเนี่ยนะ ไม่ว่า สิ่งนั้นจะมีอยู่จริงหรือไม่จริงก็แล้วแต่ เกิดผลดีไม่มากก็น้อยเออสรุปงี้ดีกว่าครับ ทวนอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ไม่ว่ายานั้นจะเป็นยาจริงหรือยาหลอก นะครับไม่ว่าเราจะเชื่อมันว่ามีสรรพคุณหรือไม่เชื่อ คือเป็นทั้งสี่กรณีเลยเนี่ยนะฮะ ยังไงซะ ก็ยังมีผลดีจะมากจะน้อยแล้วแต่ครับเคสหนึ่งมากหน่อยเคสสองรองลงมาเคสสามต่ำลงมานิดนึงเคสสี่ก็น้อยสุดเสียงรบกวนดังไปนิดนึงนะฮะ <laughs> ไม่เป็นไร นะครับหรืออ้าวถ้าเปรียบเทียบกับในเรื่องของ สีมงคลกับเวลามงคลก็เปรียบมันก็ว่า ไม่ว่าสีหรือเวลามงคลจะมีจริงหรือเปล่าไม่รู้ล่ะนะ และไม่ว่าเราจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่นะครับแต่ถ้าเรา ทำ นะเอาสีมงคลที่มาใช้เอาเวลามงคลที่มาใช้ ก็จะเกิดผลดีไม่มากก็น้อย เกิดผลดีมากสุดถ้า สีมงคลและเวลามงคลมีอยู่จริงแล้วเราก็เชื่อด้วยว่ามีอยู่จริงนะครับอันนี้อันดับหนึ่งเลย นะเฮงเยอะเลย หรือระดับสองครับ สีและมงคล มีอยู่จริงนะครับ แต่เราไม่เชื่อ ดังนั้นสีและมงคลที่มีอยู่จริงก็ทำหน้าที่ไปโดยที่ไม่เกี่ยวกับตัวเราเลยนะครับ ภายในเราไม่เกิดอะไรเลยภายนอกช่วยเราอย่างเดียวโชคดวงช่วยเราอย่างเดียว นะครับ หรืออันที่สาม สีมงคลมีอยู่จริงครับ นะแต่เราไม่เชื่อ เอ๊ะเออแต่เราเชื่อไม่มีอยู่จริงนะสีมงคลไม่มีอยู่จริงแต่เราเชื่อ แล้วเราก็เลยทำ นะอันนี้ก็เกิดจากปัจจัยภายในภายในเราล้วนๆเลยครับนะฮะจักรวาลไม่ได้ช่วยเราเลยนะเพราะว่าสีมงคลสมมติว่าสีสีมงคลเวลามงคลไม่มีอยู่จริงนะ เกิดจากสภาพจิตใจของเราเกิดจากความลำเอียงของเราเกิดจากการปรับเปลี่ยนสภาวะภายในของเรานะมีการหลั่งฮอร์โมนมีการสั่งหลั่งอะไรต่างๆนะครับ ทำให้ ทำให้ดีขึ้นมีศักยภาพมากขึ้นหรือแม้กระทั่งเคสสุดท้ายนะครับอาจจะส่งผลน้อยที่สุดนะสีมงคลเวลามงคลไม่มีอยู่จริงครับแล้วเราก็ไม่ได้เชื่อด้วยแต่เราก็ทำทำมันไปงั้นแหละนะไม่รู้จะใส่เสื้อผ้าอะไรก็ใส่มันตามนี้แล้วกันไม่รู้จะเลือกเวลาอะไรก็เลือกเวลามันตามเนี้ยนะฮะ ก็ยังมีผลนะครับแต่อาจจะน้อยหน่อยนะฮะอันนั้นก็เลยนี่ก็เลยนำมาฝากครับแล้วก็ คลิปต่อไปผมอาจจะคิดต่อไปอีกว่านอกจากความเชื่อเรื่องสีมงคลและเวลามงคลแล้วเนี่ยความเชื่อด้านอื่นๆนะฮะจะส่งผลอะไรบ้างหรือเปล่าไม่ว่าจะเป็นความเชื่อทางด้านพิธีกรรมทางศาสนาซึ่งแต่ละคนก็แตกต่างกันไปนะครับหรือว่าความเชื่อที่บางคนบอกว่าเป็นสิ่งที่งมงายแต่ในความงมงายนั้นเนี่ยนะฮะ อาจจะ อาจจะส่งผล นะฮะ อาจจะส่งผลได้ในทั้งสี่กรณีเลยนะ ทั้งสี่กรณีเลยไม่มากก็น้อยติดตามกันในคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณที่ติดตามแล้วก็ผมจะเชื่อไม่เชื่อกันแล้วแต่ตกลงผมเอาแบบมาตรการ หนึ่งถึงสี่ นะ <laughs> นั่นก็คือ มีไม่มีไม่รู้ละแต่ลองทำทำไปนะฮะผมก็ใส่เสื้อสีฟ้าซึ่งเป็นเสื้อมงคลในวันนี้นะฮะแล้วก็หวังว่าจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นไม่มากก็น้อยยังไงซะก็ยังมีมากกว่าการไม่ทำ ไม่ทำตามนี้ <laughs> นะครับขอบคุณครับที่ติดตาม แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ